พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของอีกกลุ่มที่สนับสนุนการทำงานของภาครัฐนะคะแล้วก็ต้องการที่จะออกมาแสดงการปกป้องสถาบันมีรายงานบอกว่ารัฐมนตรีแรงงานค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นซึ่งก็มีฐานะเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะคนนี้โพสต์ เฟซบุ๊ค ส่วนตัวค่ะเชิญชวนคนชลบุรีออกมาแสดงพลังปกป้องสถาบันในวันนี้เมื่อ 16 นาฬิกาที่ผ่านมาที่ลานพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีระบุข้อความเอาไว้บอกว่าผมก็เป็นคนไทยรักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์ผมจะไม่ยอมให้ใครคนไหนมาทำลายก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ผมถือว่าคนเราคิดต่างกันได้ในเรื่องการเมืองแต่เรื่องประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันพระมหากษัตริย์ผมรับไม่ได้ เชิญพี่น้องประชาชนกัลยาณมิตรที่ดีออกมาช่วยกันแสดงออกสื่อไปถึงกลุ่มก้าวล่วงโดยสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่ประเทศชาติบ้านเมืองมีมาตั้งแต่บรรพบุรุษเกิดมาปู่ย่าตายายพ่อแม่สั่งสอนมาขอให้ออกมาช่วยกันให้กลุ่มคนที่คิดก้าวล่วงคิดล้มล้างได้รู้ว่าทำอะไรต้องอยู่ในกรอบอยู่ในสิทธิ์ถ้าออกมาก้าวล่วงสถาบันเป็นการทำร้ายจิตใจของคนไทยทั้งชาติ อันนี้เป็นการโพสต์ของ นายสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะเชิญชวนคนชลบุรีออกมาแสดงจุดยืนเช่นเดียวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพานทองในจังหวัดชลบุรีค่ะประชาชนกว่า200คนก็มารวมตัวกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอพานทองยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายภัครธรเทียนชัยขอให้ดำเนินการกับผู้ชุมนุมให้ยุติการกระทำหรือการแสดงถ้อยคำอันเป็นการจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นที่เคารพรักเทิดทูนและเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวไทยในอำเภอพานทองนางวิภาวีแดงท่าข้ามเป็นผู้มารับมอบหนังสือนะคะ โดยกำนันตำบลหนองตำลึงประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพานทองค่ะบอกว่าการรวมตัวกันของกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอพานทองและชาวพานทองก็เพื่อจะแสดงพลังในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องจากเห็นว่ามีการกล่าวจาบจ้วงอันนี้ก็เป็นวิถีทางในการแสดงออกถึงจุดยืนของพวกเขานะคะมีความเคลื่อนไหวที่สงขลาด้วยมีกลุ่มผู้ประกอบการตลาดพลาซ่าค่ะวันนี้พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลืองนะคะพร้อมกับป้ายข้อความปกป้องสถาบันมายืนสังเกตการไม่ให้มีการก้าวล่วงสถาบันอยู่ที่ด้านหน้าลานจัตุรัสนครหาดใหญ่หน้าหอนาฬิกาใจกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะซึ่งทางกลุ่มนักเรียนในจังหวัดสงขลาในนามของเด็กเปรตนับพันคนรวมตัวกันแสดงจุดยืนทางการเมืองและข้อเรียกร้องต่างๆตัวแทนผู้ประกอบการตลาดพลาซ่าเขาบอกว่าความเห็นต่างและความคิดเห็นของนักเรียนเป็นเรื่องที่ดีควรรับฟังค่ะแต่ขอร้องนักเรียนอย่าปราศัยยั่วยุหรือปลุกปั่นก้าวล่วงสถาบันเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่ขอเรื่องอื่นแสดงออกได้ตามสิทธิและเสรีภาพ เนื่องจากว่ามี2กลุ่มใกล้กันนะคะก็มีกำลังตำรวจโรงพักหาดใหญ่ค่ะมาคอยควบคุมดูแลเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดนำแผงเหล็กมากั้นเพื่อแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันแต่ว่าเหตุการณ์โดยภาพรวมทั้งหมดก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพราะว่าผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน